สวัสดีค่ะ แม่หมอฝนฟ้าใสมหาลาภนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตดวงนะคะ ของชาวราศีเมษ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าดวงชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูจากไพ่กันเลยนะคะ จะมีลักษณะตำแหน่งของ ดาวการงาน การเงิน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ เราจะมาดูกันเลยว่า ชาวราศีเมษแต่ละจุด แต่ละตำแหน่งจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง จะมีความโชคดีอะไรบ้างนะคะ ชาวราศีเมษในเรื่องการงาน การงานตอนนี้บอกเลยว่า คุณจะเจอบุคคลมากมาย หลากหลายธุรกิจ หลากหลายหน้าตา หลากหลายบุคลิก ตั้งแต่ดาวเปลี่ยนมา ไม่ว่าเป็นลักษณะของดาวอริ ซึ่งส่งผลกับชาวราศีเมษคำว่าดาวอริ บางครั้งเจอบุคคลดี เจอบุคคลไม่ดี เจอคนประสงค์ร้าย หรือรวมกระทั่งเจอคนหวังดีนะคะ ในดาวปีนี้ของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะส่งผลในเรื่องการงาน จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู รวมถึงมีคนอิจฉานะคะ แต่ไม่ต้องเครียดมากคำว่าอิจฉาธรรมดาค่ะ เมื่อเรามีความโดดเด่นในเรื่องการงาน ย่อมมีคนใส่ร้าย ย่อมมีคนไม่หวังดี ชาวราศีเมษต้องมีสติ คิดนะคะ อย่าไหลไปกับคำพูด ต้องมีสติในการทำงาน และงานของคุณจะเดินหน้าได้ดี ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะว่าดาวจะมีการเปลี่ยนดวงไปควบถึงเดือนธันวาคม ซึ่งจะมีการเปลี่ยน นักกษัตริย์เป็นปีฉลู ซึ่งจะส่งผลในเรื่องการงานของคุณได้ดีมาก ฉะนั้นทำอะไรให้ใจนิ่ง คิดทำการใหญ่ต้องใจนิ่ง ใจเย็น และจะส่งผลดีกับงานนะคะ ในเรื่องการเงินก็เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ ไพ่เบอร์10คือความโชคดีในเรื่องการเงิน จะส่งผลเงินทองไหลมาเทมา และดวงของคุณชาวราศีเมษรวมถึงลัคนาชาวราศีเมษจะมีเรื่องการเงินโดดเด่น จะมีคนนำเงินมาให้ จะมีบริวารนำข่าวดีมาให้ รวมถึงจะมีข่าวดีเรื่องโชคลาภจะมาคู่กันจากบุคคลที่เป็นลักษณะผู้ใหญ่กว่า รวมถึงผู้ที่มีอายุมากกว่าจะให้โชคให้ลาภรวมถึงเราอาจจะการทำบุญหรือเราอาจจะฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้จะช่วยเสริมเรื่องการงานโชคลาภการเงินแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะถือว่าเป็นความโชคดีมากของชาวราศีเมษแต่ชาวราศีเมษระวังเรื่องวาจาคำพูดด้วยนะคะเพราะบางครั้งเราอาจจะมีความใจร้อนมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างจะสูงแต่บางครั้งอารมณ์ให้ใจเย็นๆตั้งสติแล้วคุณจะได้งานดีผลลัพธ์ตอบมาดีรวมถึงการเงินจะได้จากคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูถือว่าดีมากๆและเป็นผลพลอยได้โชคลาภก็จะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีคนเมตตาเอ็นดูมีงานมีเงินเข้าโชคลาภเข้าค่อนข้างจะดีนะคะแต่ชาวราศีเมษอาจารย์แนะนำอย่างหนึ่งให้ระวังปัญหา สุขภาพในตำแหน่งสุขภาพให้ระวังการปวดศีรษะ การปวดหัวไมเกรนรวมถึงความคิดบางครั้งชาวราศีเมษเป็นคนที่คิดเยอะ คิดละเอียดคิดถี่ถ้วนความคิดจึงทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ได้และเรื่องสุขภาพชาวราศีเมษปัญหาช่องท้องปัญหาลำไส้ ระวังด้วยนะคะซึ่งส่งผลในเรื่องของความคิดระบบต่างๆภายในร่างกายมันจะแปรปรวนฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีเมษให้ระวังปัญหาสุขภาพนะคะรวมถึงเรื่องความรักของชาวราศีเมษชาวราศีเมษจะมีความโชคดีอย่างหนึ่งจากปีที่ผ่านมาอาจจะไม่สมหวังเรื่องความรักแต่ปีนี้ในเรื่องความรักจะมีคนเข้ามา คนโสดจะเจอคนถูกใจ แต่บางครั้งอาจจะเจอบุคคลที่อายุมากกว่า หรือผ่านการมีครอบครัวมาแล้วแต่มีความโชคดีนะคะเราเจอบุคคลที่มีทรัพย์เขาเรียกว่ามีบุญเก่ามาหนุนนำเจอคนที่มาค้ำคูณมาช่วยเหลือจากเดิมดวงเราที่แบบเจอปัญหาติดขัดหลายๆอย่างจากปีที่แล้วปีนี้จะเจอคนเข้ามาช่วยรวมถึงความรักจะเจอคนดีแต่ในขณะเดียวกันค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะคุณสามารถมีเวลาดูได้ถึงปีหน้าเพราะชาวราศีเมษจะเป็นชาวราศีที่มีความตรงกับดาวดวงเมือง พอดวงเมืองตรงปั๊บส่งผลค่ะเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบร้อนมีความโชคดีในเรื่องของความรักแน่นอนแต่คุณต้องใจเย็นๆคิดให้ดีนะคะอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าใจร้อนทำอะไรให้คิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะอาจารย์ฝากด้วยทุกครั้งชาวราศีเมษจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ระวังความคิดเยอะๆ เพราะโดยส่วนตัวชาวราศีเมษจะมีความใจร้อน จะมีความตัดสินใจเร็ว ฉะนั้นจะทำอะไรต้องใจเย็นๆ และที่สำคัญชาวราศีเมษถ้าเป็นไปได้ อาจารย์แนะนำนะคะ ไปทำบุญในการเติมน้ำมันตะเกียง ปล่อยปลา ปล่อยนก หรือทำบุญกับน้องหมาน้องแมว เป็นการทำให้ใจเราที่มีความรุ่มร้อนก็จะดีขึ้นได้นะคะ ยังไงอาจารย์ฝากติดตามได้ทาง YouTube ฟ้าใสมหาลาภและเพจดูให้ดีจัดให้รวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน อาจารย์จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอก และจะอัปเดตให้ทราบกันเรื่อยๆว่าชาวราศีแต่ละราศีเป็นยังไงกันบ้าง และจะมีความโดดเด่นเรื่องอะไรกันบ้าง และเดี๋ยวเราเจอกันได้นะคะ ในราศีต่อไปฝากด้วยนะคะ